สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยากกินแกงหน่อไม้ในตอนเย็นนะคะก็เลย แม่บอกว่า จะพาไปหาหน่อไม้อยู่ที่ทุ่งนานะคะ ตอนนี้ก็โอ้ <laughs> ยังมาหอดทงแล้วนะคะยังมากับ แม่เฮานะมาหอดทง แต่ว่ามาหาหน่อไม้แบบ แม่เอากระบอกเสียมมา
หน่อไม้ยามนี้บ่
แม่บอกว่า หน่อไม้ย่ามนี่บ่ต้องเอาเสียมมานะคะเพราะว่า มันหักเอาเลยได้บ่แม่ แม่ ได้ ได้ <laughs> ได้ แม่ว่าได้นะคะ
ยามนั้นล่ะ
อันนี้เป็น เขื่อนหน่อย เขื่อนหน่อยของปันประสาท มั้ง
มั้งเหรอ
<laughs> ตอนนี้นะคะ ไปใส่แม่ <laughs> ได้ไรอยู่บ่น้องใหม่ แม่บอกว่าเอาแค่พอกินนะคะเพราะว่าเอาไว้ให้ไทบ้านผู้อื่นเขามาหานะคะเขาจะได้มีกินด้วยกันนะคะเขาหาแต่พอกินก็พอนะคะ เอาเท่าที่เรากินแค่นั้นก็พอแล้วได้แกงนึงนะคะ ฉันหาเบิดนี้นะคะโอ้กินเบิดหมู่บ้านนะคะ
ไปลักงัวจักโตกันติ
แม่ว่าไปลักมาจากตูก่อน อันนี้ก็เป็นข้าวไหลไฟที่ออกมาจากน้องน้องบ้าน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  ยางของเครือ อันนี้ใบอัน บัก แต้
ส้มเสี้ยว
ใบบักสมเสียวแม่บอกว่าใบบักสมเสียวว่าเป็นใบบักแต้ ใบบักสมเสียว เดี๋ยวเราจะให้ดูวิว ทิวทัศน์ของ อ่า ไฟไฟน้ำล้นหน่อยของหมู่บ้านเฮานะคะ ถ้ากล่องตกลงนี่แล้วโอ้ย เนี่ยค่ะ บรรยากาศ เนี่ยค่ะ ทางนี้นะคะเดี๋ยวจะหาส่วนเด็กหน่อยมาถ่ายรูปอยู่เขาก็เบาไทยเบาเล่าปนกันไปนี่นะคะ